บรรยากาศริมรั้วค่ะเพื่อนๆค่ะ กำลังจะบานค่ะ
สวัสดีตอนเช้าๆเนาะค่ะ วันนี้หมอกตอนเช้าๆลงหนามากค่ะ เมื่อคืนนี้ฝนตกเช้านี้เลยหมอกเยอะค่ะ หมอกหนามากเลย
ไปแล้วน้องหมา วันนี้พาน้องหมาไปทำหมันนะคะ โอ้ย 1 ปีแล้วน้องหมาไปทำหมัน พ่อบ้านไปส่งค่ะ ดูน้องหมาบ่เคยแฮปปี้เลยค่ะ อ๋อ Mommy no ลูก Mommy no Mommy no โอเค Couple week you to be okay okay ค่ะ โอเค You to be okay soon okay okay ทำหมันมาค่ะ น้องหมาทำหมันมา ต้องใส่นี่ไว้บ่ให้เพิ่นกัดแผลของเพิ่นค่ะ หมอให้ใส่ประมาณอาทิตย์ 2 อาทิตย์ประมาณเนี้ยค่ะ ผ่าตัดทำหมันค่ะ น้องหมากุกกี้ น้องหมากุกกี้หงอยมากค่ะ วันที่2ของการทำหมันมาค่ะ อาการก็จะประมาณนี้นะคะเพื่อนๆค่ะ แผลใต้ท้องค่ะ Good girl Good job my love โอ้ยเก่งลูกเก่ง แผลผ่าตัดน้องคุกกี้นะคะ แผลผ่าตัดทำหมันของน้องคุกกี้ แผลแห้งดีอยู่ วันที่3ค่ะ วันที่3ของการทำหมันของน้องคุกกี้นะคะ ก็จะอาการเหงาเสื่องซึมประมาณเนี้ยค่ะ เจ็บแผลนะลูกเนาะ เดี๋ยวก็หายแล้วลูก เดี๋ยวก็หายแล้ว นะคะ เดี๋ยวก็หายแล้วนะลูกนะ No no good girl don't lick okay good girl ก็จะประมาณนี้ค่ะ บรรยากาศริมรั้วค่ะเพื่อนๆค่ะ กำลังจะบานค่ะ ต้นที่สอง ต้นแรกได้ร่วงไปหมดแล้วนะคะเพื่อนๆค่ะ ต้นแรกที่เพิ่นบูมตอนนั้นที่แม่บ้านมา เก็บภาพวิดีโอให้เพื่อนๆดูนะคะ เนี่ยเป็นต้นที่สอง บูมขึ้นมาแล้ว สวยงามเลย โอ้ยสวยบรรยากาศริมรั้วของแม่บ้าน ทำสวน จัดแต่งด้วยตัวเองเห็นไหมคะแม่บ้านทำเนี่ยคือเป็นทางเดินที่น้องณลินเดิน ลงมาจากหน้าปากซอยหลังเลิกเรียนทุกวันทุกวันเนาะค่ะบางครั้งก็เดินตรงลงไปนี่ค่ะบางครั้งก็ลัดเลาะขึ้นเขาตรงนี้ค่ะ ลัดเลาะขึ้นเขาตรงนี้นะคะเพื่อนๆค่ะ บรรยากาศอุ้ยชอบมากเลยค่ะจิ้งหรีดเลไลร้องละค่ะ ลิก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  จิ้งหรีดเลไลเนี่ยบางครั้งน้องณลินก็จะเดิน แม่บ้านขึ้นมา ดาหญ้าตรงนี้นะคะ แล้วก็เก็บภาพบรรยากาศ ก่อนตะวันจะตกดินให้เพื่อนๆได้ดู เก็บภาพบรรยากาศตอนเช้าๆให้เพื่อนๆได้ดูแล้วค่ะสะอาดสะอ้านเลยค่ะเห็นไหมคะเนี่ย คนชอบทำก็จะประมาณนี้นะคะ ถ้าคนไหนไม่ชอบในการทำสวนนี่ไม่ไหวจริงๆ ถ้าทำเป็นแบบสวนหย่อมเล็กๆเนี่ยโอเคค่ะเนี่ยแม่บ้านล่อเอาไป เกือบ3 เอเกอร์เลยค่ะ ที่ดินของแม่บ้านเกือบ3 เอเกอร์นะคะ2 เอเกอร์ครึ่งประมาณนี้เกือบ3เลยแหละค่ะ ขึ้นมาแล้วก็ป่าเห็ดนะคะ นี่ค่ะป่าเห็ดขาเหลืองหลังบ้าน บ้านขึ้นมา ดากิ่งไม้ที่มันขึ้นมาประมาณนี้ค่ะแม่บ้านก็นี่เลยค่ะ ใส่เครื่องนี้เลยค่ะ ตัดที่เพิ่นเตี้ยลงนะคะ จะได้เดินหาเห็ดขาผึ่งเห็ดผึ่งขาเหลืองง่ายๆค่ะ เดือนหน้าก็เริ่มออกแล้วค่ะ แล้วก็พาส่องต้นไม้สีชมพูอะค่ะ ใกล้จะบานหมดแล้วเดี๋ยวเพิ่นบานหมดจะมาเก็บภาพบรรยากาศให้ดูอีกรอบนะคะเนาะสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ เพื่อนๆที่รักค่ะ จิ้งเหลนเลไลเดี๋ยวแม่บ้านจะตัดแต่งพุ่มนี่ค่ะนี่ พุ่มนี้เพิ่นมียอดขึ้นมาเยอะเลย แม่บ้านจะแต่งให้เพิ่นดู ดี ขึ้นมาจักหน่อยเนี่ยแม่บ้านขึ้นมาดาหญ้าตรงนี้สะอาดแล้วค่ะ วันนั้นที่แม่บ้านบอกว่าโอ้ยทำแต่สวนด้านล่างเนาะค่ะ ทำแต่ด้านล่างนู่นค่ะ ข้างบนนี้ไม่ได้ขึ้นมาทำรกหมดค่ะแม่บ้านจัดซะวันก่อนนะ เรียบร้อยเลยค่ะ ทางลงเนี่ยค่ะณลินชอบเดินเลาะลงไปนี่ค่ะ แม่บ้านก็เอามอดขึ้นมาใส่ตรงนั้น ที่น้องณลินขึ้นมาเล่นประจำนะคะ โอ้ยไปละค่ะสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้นะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แม่ปาง and น้องณลินนะคะ กับชีวิตประจำวันชีวิตริมรั้ว การจัดสวนแต่งสวนของแม่ปราง เดี๋ยวแม่ปรางจะจับภาพบรรยากาศให้ดูเรื่อยๆ จนกว่าจะ หนาฤดู fall มาเลยทีเดียวค่ะ ดอกไม้แต่ละฤดูก็ บานบ่ซ้ำกันนะคะเพื่อนๆค่ะ โอ้ย enjoy ไปละแต่งกิ่งก่อนค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ